안녕하세요 พบกับแนวซังรังแฮโยเคเคนทุกวันนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox ซึ่งอยู่หน้า map หนึ่ง map โรงเรียนสยองขวัญ ถ้าใครอยากจะเล่นเดี๋ยวทำการทิ้งชื่อ map ไว้ให้นะ map นี้มันสามารถตั้งสร้างเซิร์ฟฟรี ได้เคยลองเข้าไปเล่นดูไม่มันก็พอใช้ได้นะ แล้วใครเห็นตู้นี้คุ้นเคยจาก Home Sweet Home นะฮะ Home Sweet Home ของเรา แต่มันเป็น Home Sweet Home ต่างประเทศนะฮะ Home Sweet Home ต่างประเทศ Home Sweet Home ต่างประเทศ <coughs> ขอถามหน่อยว่าใครถูกหวยบ้างเอ่ยวันนี้ และใครไปงาน ไหว้ครูของคณะศรรามน้ำเพชรกันบ้าง ถ้าใครไปขออนุโมทนาบุญด้วยนะฮะ
ที่ไม่พออัดเหรอ แป๊บนึงนะพี่เหมือนที่ไม่พอ
อันนี้เราจะมาดู เวลาเล่นนะคะ เวลาเล่นของคนอื่นนะคะ แต่อันดับหนึ่งนี่ คุณคะ คุณเล่นยังไงฮะ ได้สูงสุดขนาดนั้นฮะ
แป๊บนึงนะคะพี่
โอ้โห สุดยอดเลยฮะ
เคลียร์แป๊บนึงเคลียร์แอปแป๊บนึง เคลียร์นี้ด้วย มันเยอะอะ เยอะจัด เยอะจนที่เต็ม
สุดยอดเลยนะคะ คน ไอที่หนึ่งที่ เล่นแบบเลลาสุดยอดเลยฮะ สุดยอดเลยนะฮะ คุณทำได้ไงฮะ ฮะ โอ้โห คุณทำได้ไงฮะ สุดยอดเลย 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 very good เลย โอ้โห ทำได้ไงคุณ อันนี้เราจะมาหนีผีโฮหนีผีนะหนีผี
แป๊บนึงนะ
หนีผีใน Home Sweet Home เวอร์ชันฝรั่งละกัน
ที่เต็มอ่ะ
เวอร์ชันฝรั่งละกัน
ถ่ายอะอยากจะถ่ายคลิปมาก
เวอร์ชันฝรั่งละกัน
หรือว่าจะโหลดไอ้นั้นอ่ะเรื่องแอปอัดจริงเหรอ แอป
เวอร์ชันฝรั่งนะฮะ
ด้วยเหรอ
โอ้โหเวอร์ชันฝรั่ง <laughs> ถ้าใครเข้ามาแล้วนะหนึ่งคือถ้าใครใจกล้าเล่นคนเดียว หรือมากันสองคนเล่นสองคน หรือมากันสามคนเล่นสามคน หรือมาสี่คนเล่นสี่คน ถ้าใครมาห้าคนก็แบบอื่นนะฮะ แบบนี้ไม่มีให้เล่นห้าคนเด้อ
ไปมาสี่คนแบบพี่
ถ้าใครมาสี่คนก็เล่นสี่คน ถ้าใครมาห้าคนก็ไม่มีนะฮะ แบบนี้มันไม่สามารถ เล่นทั้งหมดห้าคนได้นะฮะ อย่าขอเตือนว่าอย่าไปตรงคำว่าชอบเกมใหม่นะฮะ มันไปแบบใหม่ มันไปแบบอื่น ไม่ใช่แบบใหม่ มันไปแบบอื่น คือว่าไปแบบอื่นจะเข้าไปนะคะ เตือนแล้วนะฮะ เตือนแล้วนะฮะ แล้วอันดับที่สองโห สุดยอดเลย การเลเวลเวลาเขาเล่นนะคะ ทำไมเขาเล่นเก่งขนาดนี้อ่ะ สุดยอดเลยนะฮะ เสร็จสิ้น เสร็จสิ้น โอ้โห ไอ โอ้โห แต่ละคน ถามจริง เล่นกี่ชั่วโมงเนี่ย ถึงจะได้ขนาดนี้ฮะ ถามจริง ถามจริงว่าเขาเล่นกี่ชั่วโมงนะฮะ ถึงจะได้ขนาดนี้
โอเคอาจจะปีนอยู่นะคะตอนนี้ จะเข้าแล้วนะ
อ่าฮะ
พี่เข้ายังอ่ะน้องไม่เห็นว่าพี่จะเข้าเลย
มันอยู่ตั้งนานแล้ว
ตั้งนานเลย
ถ้าใคร อยากจะเล่นเดี๋ยวทำกันทิ้งแบบไว้ให้นะฮะ ขออภัยกับการใส่กล้องก็คือ ดูการใส่กล้องก็คือดูก็คือมันไม่มีปุ่มกระโดดนะฮะ แบบนี้
กดเข้าแป๊บนึงนะคะ กดเข้าแล้ว พี่ทีมน้องเข้ามาแล้วนะกำลังเข้าอยู่นะ
อ่าฮะ ไม่เหมือนกันคุยกันไว้นี่นะ เอาเฮ้ย
แป๊บนึงนะกำลังเข้าอยู่
ไม่เหมือนกันคุยกันไว้นี่นะ
เข้าไป เดี๋ยวเรา เข้ากันแล้ว
เราจะมาล่าท้าผีในโรงเรียน ต่างประเทศ
นะคะเดี๋ยวเปิดเสียงวิธีก่อนก็ได้นะเปิดเสียงแบบ
เราจะมาล่าท้าผีในโรงเรียนต่างประเทศ เกมนี้
ไม่มีอ่ะวิธี
คำเตือนเกมนี้มีโอ้โห
ไม่เบากัน
ภาษาอังกฤษ นี่ไง นี่ไง โรงเรียนใหญ่ที่สุดในอเมริกา นี่ไง นี่ไง
อืม
Home Sweet Home อเมริกา เวอร์ชันอเมริกานะคะ Home Sweet Home
โอเค
<coughs> มันจะค้างหน้านี้สักพัก
วิธีอาจจะเบาหน่อยนะคะไว้อยู่
มันอาจจะค้างหน้านี้นะคะสักพักหนึ่ง เราก็เข้ามาแล้ว ถ้าจะไม่ผิดไปหา อันนี้คือฉันอยู่ที่ไหน ดูเหมือนว่าเป็นสถานที่น่ากลัว น่ากลัวตรงไหนก่อน
ใครมาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ
ฉันต้อง หาห้องผู้จัดการ ถ้าจะไม่ผิดนะห้องผู้จัดการอยู่ตรงนั้น ถ้าจะไม่ผิดนะจะมีโผล่
อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ
ถ้าจะไม่ผิดนะตรงนู้นจะมีโผล่ผีทุยพูดอะไร ทุยขออภัยลิ้นพันนะคะคนดู
อะไรเนี่ยพาที ห้องพาที
หา นี่ไงจะเห็นคนดูเห็นอะไรไหม ถ้าไม่เห็นอะไร ถ้าไม่เห็นนะคะ สต็อปคลิป เราก็ดูตรงนี้นะคะ ผมเจอผี
เปิดเสียงเดียวนะ
โผล่มาอยู่ตรงนี้นะฮะ เขารู้สัน เขารู้ที่ของสัน เขารู้ว่าสันเป็นใคร เขารู้ว่าทำไมสันถึงมา คือบันทึกนะฮะ
ไม่รู้ว่าในไลฟ์ทุกคนจะได้ยินเสียงเราหรือเปล่า
โอ้โห อันนี้ไม่ใช่ทางนี้ โอ้ย ขวา โอ้โห
อย่าวิ่งเร็วสิ
โอ้โห เมื่อกี้คนดูเห็นไหมคะ
ต้องจับ
คนดูเห็นไหมคะเมื่อกี้
เริ่มได้มั้ง
The Flash นะฮะ เมื่อกี้ The Flash มาทางนี้
อาจจะมีเสียงเพลงนะฮะ
อันนี้บอกคำเดิมว่าไปต้องไป
ไม่ได้ยินเสียงวิธีเลยวิธีก็เปิดเสียงอะไรไหมอ่ะ
เปิดเสียงสุดแล้ว
โอเค ได้ยินแล้ว
ที่ออกกำลังกายไม่ใช่ มันต้องไปห้องพัก มันจะมีห้องพัก อือหือ ผีขยันล้มตู้เนาะ
ไปไหนล่ะพี่พี
ที่นี่ไม่ใช่โรงเรียน อ้าว อ้าว ทำไมกระดาษใบนี้บอกว่าที่นี่ไม่ใช่โรงเรียน ทำไมใบนี้มันยังไงอยู่คนดู มาห้อง อยู่ไหน
ห้องอะไรอ่ะ
ห้อง
ซ้ายหรือขวาเนี่ยอ๋อ
<coughs>
ตกใจพี่พีเฉยเลย
ห้อง ห้องพัก เนี่ย ห้องพักเนี่ย อะไรอ่ะ
เดี๋ยวอีกสักพักนึงมีผีจะแก่แค่
อ่านดิ
พี่พีเก็บอะไรมา เดี๋ยวให้พี่พีเป็นคนเก็บแล้วกันแล้วก็เราก็ แสงมันน้อยเกินไหมฮะเดี๋ยวจะได้เปิดแสง พี่พีแป๊บนึงได้ไหม เปิดแสงโทรศัพท์ก่อน แสงไม่โอเคยังฮะ น่าจะโอเคแล้วเนาะ
อันนี้ผีนักศึกษาผี
เปิดล็อกเกอร์เพื่อ
ไม่ใช่ผีนักศึกษาในผี
เปิดห้องนี้หรือเปล่า
โฮมทูโฮมภาคโฮมทูโฮมเวอร์ชันอเมริกา <laughs> มีตู้ล็อกเกอร์เยอะเกิน
ไว้หลัก
ห้องคัดบี
ไปแล้วพี่พี
คัดบีอยู่ตรง อยู่อันนั้นไม่ใช่คัดบี
ไปที่ประตูบี ไปที่ประตูบีเดี๋ยวนะประตูบีอยู่ไหนคะทุกคน ทำไมพี่พีไม่หยิบหมีคะ อ๋อ มีเสียพี่อะ ประตูบีอยู่ไหนอะพี่พี
นี่ประตูซี ไม่ใช่
ประตูบีอยู่ไหน ฮัลโหล
ประตูไม่รู้ ตอนนี้กำลังหาอยู่ ห้องพักครู น่าจะมาทางแถวห้องพักครู
ประตูบีอยู่ไหนประตูบี ไปก่อนเลยฮะพี่พี
มา ไม่ต้องเลย เพราะว่าผม
น้อยพี่นำ
รู้
ไฟฉายเสียเบี้ยฮะ
ประตูโรงยิม
ไฟฉายเสียเบี้ยฮะ มองไม่เห็นทางก็เลยต้องเปิดแสงหน่อย แนะนำนะฮะคนที่จะเล่นก็ต้องเปิดแสงหน่อยนะฮะถ้าเกิดเล่นในโทรศัพท์
โรงยิม เตะฟุตบอลสักหน่อยไหมมีฟุตบอลมีโกลพร้อมเลยเนี่ยฮะผีไปเตะฟุตบอลกันหน่อยไหมผี เราจะไปเตะฟุตบอลกันไหมผี ไป อันนี้คือมันยังไงเนี่ยไอ้สองอันเนี้ย อันนี้บอกว่าอันนี้ที่นี่ไม่ใช่โรงเรียน อันนี้คือยังไงเนี่ยไอ้ใบบันทึกเนี้ยงง
ขอดูหน่อยดิขอดูหน่อยขอดู
นั่นอะไรอะพ่อ
หนีออกจากโรงเรียนไหม
อ๋อต้องให้เราหนีออกจากโรงเรียน
หนีเถอะ
ก็
โอ้โหแบกเข้าตลาด
สำรวจไม่เอาจะหนีอยากหนีไม่อยากสำรวจ
หนีอยากหนีมากกว่า
หาทางออก เอาเร็ว
หนูกะว่าจะซื้อก่อนไงแล้วก็เข้าตลาด
ขาวงกต
ขี่ยากทำยาก
พี่พีไปก่อนเลย เดี๋ยวน้องตามไป
คังตานมาทำไม
อ้าว แล้วพี่พีก็พาน้องเนาะ
มันมา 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 ผีฮะโอ้ยผีฮะ
แล้วไม่หยิบของเนาะมีกุญแจอยู่พี่พีตรงนู้น ไปมีกุญแจอยู่
อ๋อตอนที่หนูถามไอพีนะยังเงินเดือนยังไม่ออก
คุณผี
อันนี้เอาอะไรมั่งเนี่ยเอาทรายเอาอาหารกี่ซอง้
นั นขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้คลิปนี้นะคะ ไปแล้วล่ะ บาย
ฮะ